สวัสดีค่ะน้ำค่ะมาดามขนมปังฝรั่งเศสค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะสิพาไปเก็บขยะ <laughs> น้ำเห็นขยะเนาะค่ะนะเบิด น้ำเห็นชั้นเนาะค่ะชั้นเขาเจ้าวาง เอาสิพาทิยามาเอา สิบ่ อะไรพักลูกพัก มันนี่สิ มาสิมาสิยืนดีๆ อะตั้งตั้งอะตั้ง สิบ่ <laughs> เป็นชั้นเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำสิพาไปเบิ่งมันอยู่ถังขยะหน้าบ้านน้ำนี่เนาะ
C'était dans la décharge, je sais pas pourquoi.
เดี๋ยวจะไปล้างก่อนเนาะค่ะเนาะ น้ำเอาขยะมาทิ้งนางเลยเห็นเนาะค่ะน้ำเลย อ่าลงมาเอาใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอันนี้ถ้าเขาเอาไว้นอก
On l'avait.
มาสิลูก อันนี้ถ้าเขาเอาไว้ข้างนอกก็หมายถึงว่าให้คนได้เนาะค่ะที่อยากที่สุดนอนเซ้ยเนาะค่ะเนาะ
Il y a une petite araignée.
อันนี้เป็นชั้นว่าง น้อยๆเนาะค่ะน่าฮักดี เออก็เปิดได้น่าฮักดีเนาะค่ะก็จะทิ้งขยะเนาะค่ะ อันนี้น้ำทำความสะอาดเนาะค่ะสิมีเอ่อน้ำส้มสายชูแล้วก็ ผสมกับน้ำยาล้างจานนิดหน่อยแล้วก็ผสมน้ำเนาะค่ะเนาะ น้ำคิดว่าน้ำเฉียวไปใส่กระดาษทิชชู่ในห้องน้ำเนาะค่ะ อ่ะโอเค น่ารักดีเนาะค่ะเพื่อนๆมันไกลๆบ่สวยดี น้ำว่าน้ำว่ามันสวยดีนะ เขาเจ้าบ่ได้ใส่ก็หมายถึงว่ามันบ่จำเป็นกับเขาเจ้าเนาะค่ะมันบ่ได้พังอีหยังเลยเนาะ เอออันนี้เขาเจ้าบ่ได้ทาสี <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะก็มันคลาสสิกดี <laughs> อ่ะแนะนำจะเอาเข้าไป ไว้ในห้องน้ำเนาะค่ะคิดว่าจะเข้าไปไว้ในห้องน้ำไว้จะใส่กระดาษทิชชู่ไว้จะใส่พวกนี้เนาะ อันนี้น้ำก็บ่ไว้กระดาษทิชชู่เนาะค่ะ ปกติน้ำที่ใส่แบบนี้ ใส่ตัวนี้ น้ำบ่ค่อยมักปานใดเนาะค่ะ ใส่กระดาษทิชชู่แล้วก็มีสต็อก กระดาษทิชชู่อยู่ข้างบนเนาะค่ะเนาะอยู่ข้างบน อ่ะ ห้องน้ำน้อยๆเนาะค่ะ แล้วก็ก็เป็นหลอดไฟนี่อีกอันนึงนะคะที่น้ำเก็บมาจากขยะหน้าบ้านเนาะค่ะแล้วก็มาทำความสะอาดนะคะอันนี้ มาทำความสะอาดแล้วน้ำจะมีอีกชุดหนึ่งนะคะแต่ว่าเก็บไว้ในห้องเก็บของนะคะเพราะที่เขาเจ้าทิ้งเพราะว่าไอตัว กระจกเป็นวงกลมน่ะมันแตกเนาะค่ะเป็นกระจกเป็น เป็นถ้วยๆนะคะ ขาวๆแบบนี้เนาะค่ะ มันแตก เขาเจ้าเลยถิ่มเนาะค่ะแต่บังเอิญว่าน้ำไปหา แบบที่เหมือนมันได้เนาะค่ะน้ำก็เลยซื้อมาแล้วก็น้ำเลยเอามาใส่เนาะค่ะพอดีน้ำไปเบิ่งของมือสองเนาะค่ะพอดีเขามีไอไอบอลแบบเนี้ย น้ำก็เลยซื้อมาเป็นไส้เดียวกันพอดีเนาะค่ะเนาะ นี่ น้ำเอาหลอดไฟไว้สามหลอดแค่นั้นเนาะค่ะเพราะว่าถ้าเอาไว้หลายมันมันจะเปลืองไฟ น้ำก็เลยใส่แค่สามหลอดจริงๆแล้วตรงนี้มันก็มองเห็น ชัดเนาะค่ะสามหลอดห้าห้าหลอดนี่มันมันใส่ไฟหลายเกินไปเนาะค่ะเนาะ น้ำก็เลยใส่แค่สามหลอดก็พอ อ่ะ อ่ะค่ะสำหรับวันนี้ก็มาเบิ่งน้ำผ้ามาเบิ่งของ <laughs> ที่เก็บจากถังขยะเนาะค่ะเนาะก็มาเบิ่งกันว่าน้ำได้อีหยังเนาะค่ะจริงๆแล้วเอ่อถ้าน้ำก็เคยเอาของไปทิ้งแล้วคนก็มาเอาแล้วบางบางอัน คนเขาบ่ได้ต้องการเขาก็เอามาทิ้งเนาะค่ะเฮาถ้าเห็นเฮามีความต้องการเฮาไปเอาเนาะค่ะถ้าเฮาบ่ได้มีความต้องการเฮาก็ละไว้ตรงนั้นแล้วก็ให้คนอื่นที่เขามีความจำเป็นมาเอาก็เอาไปจังซี่เนาะค่ะเนาะก็ นั่นละค่ะก็มาแบ่งปันกันเนาะค่ะอยู่ฝรั่งเศสเป็นเมียฝรั่งนำก็เก็บขยะอยู่เด้อ <laughs> เอาขอให้เพื่อนๆรักษาสุขภาพกันทุกคนและพ้อกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย